กราบสวัสดีท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ว่ากทมนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เพิ่งทราบเลยนะคะว่าต้องมีให้เพื่อนอวยพรด้วย ขออนุญาตนะคะ ตอนแรกเขาบอกว่างานเล็กๆ มีแต่เพื่อนและครอบครัว เปิดประตูมาประตูลิฟต์ อันนี้สื่อมวลชนโอ้โหนับสิบนะคะ คุยกับเพื่อนนะคะว่าคุยกันเล่นเมาท์มอยกันสนุกสนาน แต่พอเห็นทั้งคู่เดินเข้ามา มันอดน้ำตาไหลไม่ได้ แล้ววันนี้มาเป็นตัวแทนของเพื่อนนะคะ เราเห็นความรักของทั้งคู่มาเป็น10 กว่าปี นี่ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความรักครั้งแรกของพวกเขา ตอนที่วูดดี้เดินเข้ามาจูงมือกับโอ๊ตมันทำให้เรานึกย้อนไปในวันที่วูดดี้เคยเล่าให้เราฟังว่า ความรักอะค่ะ แค่หญิงชายกว่าคนสองคนจะได้เป็นคู่กัน มันยากอยู่นะ ความกล้าหาญของเขา step แรก คือการต้องบอกพ่อและแม่ ถึงความรักของเขา วูดดี้เคยเล่าให้แม่ฟังว่า เขาพูดกับพ่อตรงๆในวันที่อยู่ที่ทะเล นั่นคือความกล้าหาญแรกของเขา ความรักของทั้งคนของคนสองคนนะคะจับมือร่วมกันมาเป็น10 กว่าปี ในวันนี้เขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ขับเคลื่อนมันด้วยความรักอีกครั้ง ในวันที่พวกเราอะค่ะเป็นตัวแทนของเพื่อนอยู่ในงานแต่งงานที่ภูเก็ต เพียงไม่กี่สิบคน มันรวดเร็วมากค่ะ ที่วันนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว พวกเราไม่เคยมีรูปวันนั้นนะคะ ทุกคนโดนเก็บมือถือหมด จนทุกวันนี้เราก็ยังไม่เห็นรูปค่ะ เก็บได้ดีมากจริงๆค่ะ เห็นรูปอีกที เห็นโอเต้ลงว่านิตยสารไทม์เอารูปเราไปลง เฮ้ย ต้องมีเราแน่ๆเลย อ๋อเขาเบลอหน้าเราค่ะ ด้วยกฎหมาย PDPA อะไรก็บอกอุตส่าห์จะได้ลงไทม์หน้าเบลอนะคะ วันนั้นพวกเราก็มีความสุขมากตื่นเต้นดีใจซาบซึ้ง งานเล็กๆที่มีทะเลเป็นพยานแล้วก็พวกเรา ระหว่างทางอะค่ะของความรักของคนทั้งคู่ สนุกเหมือนเล่นไวกิ้งเฮอริเคนเลยค่ะ รักกันตีกันโกรธกันน้อยใจ ไหนๆวันนี้ได้พูดอะค่ะ เลยจะถามว่าให้พูดจริงเหรอ พูดได้แค่ไหนนะคะเพราะเห็นมีนายกอดีตนายกมาผู้ว่ามาแขกผู้มีเกียรติถามว่าให้เพื่อนพูดจริงเหรอ ไหนๆก็ไหนๆนะคะพยานมาเยอะ ขนาดไปเที่ยวกันต่างประเทศนะคะนัดเพื่อนดินเนอร์เพื่อนใส่ชุดขนนกไปอย่างดีเลยค่ะ ไปเคาะประตูโอเต้อูดี้เราเสร็จแล้ว ขอโทษนะคะพวกมึงไปกันเลย กูตีกันอยู่อ้าว แล้วขนนกกูล่ะทำยังไง เวกัสเลยนะโอ้โหกะลื่นเริงเต็มที่นั่งกินบะหมี่เกี๊ยวกันอยู่ 3-4 คนช่วยชุดขนนกและกากเพชร เล่าต่ออีกเรื่อง เขาแต่งงานภูเก็ตเขาอยากฉลองภูเก็ตค่ะพ่อแม่เขาก็กลับไปที่เดิมเลยค่ะ ไปดินเนอร์จองโต๊ะอิตาลีไว้10 กว่าที่ วูดดี้เหลือกูคนเดียวแล้วนะอ้าว โอเต้จะกลับแล้วฮะ ได้ข่าวว่ามางานครบรอบการแต่งงาน งงมากค่ะ แต่ ถามว่าทุกวันนี้น้อยเหรอก็ไม่ได้น้อยลงนะคะ ไม่ได้น้อยลงนะคะ เอาอีกแล้ว ต้องถามคนรอบตัวเขาเป็นอะไรกันเขาเป็นอะไร ตึงๆกันพี่ตึงๆตึงมากตึงต้องดูตามอัปเดตตามสถานการณ์รายวันคล้ายๆระดับฝุ่นเหมือนกัน ความแรงความเบาวันนี้สีม่วงหรือสีแดงสีเหลือง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราเคยว่ามันจะอยู่กันไปกี่ปีเอ๊ะมันจะยังไงแต่สุดท้ายแล้ว10 กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าเป็นละครอย่างที่คุณจ๋าทำคือเขาตบจูบค่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยว ยื้ออย่างเงี้ยยื้ออย่างเงี้ยแต่สุดท้าย ดิฉันว่า เขาทำเป็นกิมมิคค่ะ ตอนกลางวันตบกลางคืนจูบค่ะ เพื่อให้มีสีสันเร้าใจหรืออะไรก็ไม่ทราบแต่สุดท้ายคนทั้งคู่เขายืนอยู่ข้างกันแบบนี้ตลอด และไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรจะน้อยใจจะโกรธกันอยู่เขาไม่ฟังคุณเลยก็ไม่นั่นนี่ มันพื้นฐานมันคือความรักของคนทั้งคู่อะค่ะ แล้ววันนี้ ด้วยความรักของการขับเคลื่อนของเขาอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไป เพื่อนได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ กับประเทศกับโลกใบนี้ ให้ทุกคนได้เห็นว่าการขับเคลื่อนด้วยความรัก ความรักแบบปกติชน มีรักมีเลิกมีโกรธมีน้อยใจ กอดกันจูบกันปรับความเข้าใจกัน จากวันที่เพื่อนบอกว่า เพื่อนจะเลือกคนคนนี้ เราก็เฮ้ยใครว่าจะอยู่กับวูดดี้ได้ แล้วพอเราเจอโอ๊ตอะ เรารู้เลยอะ โอ๊ตเท่านั้น โอ๊ตเท่านั้นเลย เพราะอย่าคิดว่าวูดดี้น้อยโอ๊ตก็ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน ทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันได้ The one and only ไม่มีใครที่จะมาแทนที่กันได้อย่างแน่นอนและไม่มีใครคู่ควรเท่า งดงามค่ะ แล้ววันนี้เพื่อนก็ได้ทำสิ่งนี้สำเร็จจริงๆมันไม่ใช่งานแต่งงานลับๆที่พวกเรารู้กันแค่ไม่กี่คนอีกต่อไป แต่วันนี้คุณทำให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าความรัก มันขับเคลื่อนอย่างยิ่งใหญ่ได้จริงๆขอบคุณความกล้าหาญขอบคุณความอดทน และขอบคุณความรัก ที่สำคัญ ขอบคุณครอบครัวของทั้งคู่ค่ะ เพราะถ้าไม่มีพวกท่าน ความรักในวันนี้จะไม่เติบโตขนาดนี้จริงๆ ขอบคุณมากค่ะและขอให้เพื่อนคงความรักอย่างนี้ตลอดไป
งดงามมากค่ะ คล้ายๆมีประสบการณ์